เข้าสู่ Draconem Secret วันนี้จะนำเสนอเรื่อง 星 武 神诀 Star Martial God Technique เทพยุทธ์แห่งดวงดารา เรื่องย่อ ภายในโลกทั้งหมดมีการสร้างเส้นทางไว้ สิบสอง เส้น เพื่อที่จะไปยังหอคอยแห่งพระเจ้า และตามตำนานดังกล่าว เส้นทาง สิบสอง เส้นทางนั้น ได้นำไปยังเส้นทางแห่งตำนานของความเป็นอมตะ แต่ถึงกระนั้น เหล่าเส้นทางในหอคอยแห่งพระเจ้านั้น ล้วนแล้วแต่ใช้เวลานานเกินไป ไม่มีจบสิ้น ในยุคโบราณนั้น เคยมีหลากหลายศิลปะต่อสู้ โลกนี้ช่างน่าเศร้านัก ที่ตกอยู่ภายใต้การเปลี่ยนแปลงที่เลวร้าย และเหลือเพียงแค่สามอย่างที่หลงเหลืออยู่ ศิลปะต่อสู้แห่งเปลวเพลิง ศิลปะต่อสู้แห่งมังกร และศิลปะการต่อสู้แห่งดวงดารา รุ่นของเหล่าผู้ฝึกยุทธของเหล่าศิลปะการต่อสู้ทั้งสามนี้ล้วนแล้วแต่มองหาเส้นทางของความเป็นอมตะ ผู้ฝึกหัดศิลปะการต่อสู้แห่งดวงดาราบนเส้นทางการเดินทางตลอดทั้งชีวิต กับสาวงามที่อยู่เคียงข้าง วางแผนที่จะกลายเป็นเทพสูงสุด 星 武 神诀 Star Martial God Technique เทพยุทธ์แห่งดวงดารา ผู้แต่งคือคุณ Accko Translator ผู้แปลคือคุณบาทเดียว เป็นการ์ตูนกำลังภายในแอคชั่น ใครที่ต้องการสนับสนุนคุณบาทเดียว สามารถไปสนับสนุนคุณบาทเดียวได้ที่เพจ My Novel ซึ่งเขาจะขายเป็นตอนเป็นตอนไป ก็ตกตอนละประมาณ หนึ่งถึงหนึ่งจุดห้า บาท โดยรายได้ส่วนหนึ่งนำไปซื้อตอนลิขสิทธิ์ สำหรับใครอยากสนับสนุนและอยากอ่านก่อนใคร สามารถไปติดตามได้ที่เพจ My Novel หรือไม่ก็ไปติดตามที่เพจคุณบาทเดียวได้เลยค่ะ
Ha! Gay!
อาจารย์ได้ใช้เคล็ดวิชายุทธพลังได้เพิ่มขึ้นมากกว่าเก่าเป็นหลายเท่า น่าทึ่งไปเลยแฮะ เพียงแค่ใช้การทักษะวิชายุทธของเขาก็เล่นเอาซะ อากาศในที่นี้ปั่นป่วนจนหายใจแทบไม่ออก เย่ชิงเหออายุสิบหกปี บางส่วนได้โผล่ออกมา พร้อมด้วยเขี้ยวและเกล็ด ข้าขอสอนต่อเลยล่ะนะ แน่นอนว่าข้าจะต้องอธิบายเรื่องราวให้พวกเจ้าฟังเกี่ยวกับวิชายุทธด้วย สุดยอดไปเลย ร่างกายของเขาแปรเปลี่ยนไปทั้งส่วนสูงและรูปร่าง ศิลปะการต่อสู้นั้นล้วนแล้วแต่มีอยู่มากมายหลายชนิด แต่ที่สถาบันดาราสวรรค์นั้น พวกเรามีสิ่งที่ใช้ทักษะจากธรรมชาติที่อยู่คู่กันมานาน เหล่าผู้ฝึกตนทุกคนล้วนแล้วแต่เพียรมานะทุกครั้งไป นับตั้งแต่โบราณอดีตคนบางคนยอมสละชีวิตเพื่อแลกกับการเรียนรู้วิชามากมาย จนในที่สุด พวกเราก็สามารถมีสามวรยุทธ์ที่สุดยอดที่ทรงพลังที่สุดอยู่ในมือทั้งสามสาย ทักษะวรยุทธ์อัคคี ทักษะวรยุทธ์มังกร ทักษะวรยุทธ์ดารา ส่วนข้าเป็นผู้ใช้ทักษะวรยุทธ์มังกร ข้าจะแสดงพลังของผู้ฝึกวรยุทธ์นี้ให้ดูก่อนละกัน รู้หรือไม่ว่าผู้ที่ใช้วรยุทธ์มังกรส่วนใหญ่เป็นผู้ที่มีโลหิตสืบทอดจากมังกร พวกเราแค่ใช้การกระตุ้นเลือดมังกรที่สามารถปลุกพลังได้แล้ว วรยุทธ์มังกรมันช่วยส่งเสริมพลังกล้ามเนื้อเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งได้อย่างมีประสิทธิภาพ ยกตัวอย่างก็แบบนี้ไงล่ะ
Gay!
อ่า นี่แหละคือวรยุทธ์มังกร ว้าว สุดยอดไปเลยอาจารย์ อาจารย์อย่างเท่เลยเมื่อกี้นี้ สอนพวกเราได้หรือเปล่า ข้าคิดไม่ถึงเลยว่าวรยุทธ์ของอาจารย์จะสุดยอดเยี่ยงนี้ พอท่านใช้วรยุทธ์นี้หน้าตาท่านดูเปลี่ยนไปมากเลย อัคคี มังกร ดารา ข้าว่าทักษะมังกรน่าจะแข็งแกร่งที่สุดในทั้งสามสายนี้แน่ๆแหละ ฮ่าฮ่า เจ้ายังดูไม่ครบทั้งสามสายเลยนะ ผิดแล้วล่ะ ผิด ผิดอะไรงั้นหรือครับ ผู้ใช้วรยุทธ์มังกรมีจำนวนมากที่สุดก็จริงแต่ว่า ผู้ที่ใช้วรยุทธ์ที่แข็งแกร่งที่สุดก็คือ ผู้ใช้วรยุทธ์อัคคี ถ้าหากผู้ใช้มังกรกับอัคคีอยู่ในระดับเดียวกัน เผชิญหน้ากัน ผู้ใช้อัคคีย่อมแสดงพลังเพลิงที่น่ากลัว ผู้ใช้วรยุทธ์มังกรมีความแข็งแกร่งก็จริง แต่ว่าผู้ใช้วรยุทธ์อัคคีมีความสามารถที่ควบคุมเพลิง ผู้ใช้แค่คนเดียวก็สามารถล้มผู้ใช้มังกรได้หลายคนเลยแหละ แล้วยังไงต่อครับ หากผู้ใช้อัคคีได้เริ่มลงมือแล้วล่ะก็ แม้ว่าเจ้าจะมีปีก เจ้าก็ไม่สามารถหลบหนีจากระยะของเปลวเพลิงได้ เก่งกว่ามังกรก็จบ อาจารย์ครับ คิดๆไปแล้วนะ ผมรู้สึกว่าข้ายังเด็กเกินไป ที่จะมาเป็นผู้ใช้วิชายุทธมังกร เห็นทีว่าข้าต้องเก็บไว้พิจารณาเสียก่อน น่าจะดีกว่านะครับ เจ้าเด็กกลับคำพูด
Gay!
สวัสดีครับอาจารย์ หอ ข้าอยากจะมาขอให้ท่านบอกอะไรสักอย่างหนึ่งครับ ได้สิ ว่าแต่เรื่องอะไร ข้าอยากจะทราบถึงความแข็งแกร่งของผู้ใช้วรยุทธ์ดาราครับ ท่านได้กล่าวถึงสองวรยุทธ์ไปเยอะพอสมควร แต่มิได้อธิบายถึงวรยุทธ์ดาราเลยแม้แต่น้อย ซึ่งข้าสงสัยเรื่องนี้อยู่พอตัวเช่นกันครับ หรือว่าเด็กคนนี้สนใจจะเป็นผู้ใช้วรยุทธ์ดารา ดวงดาวได้เลือกเด็กคนนี้หรือยังไงกัน ข้าว่านะอาจารย์ เขาไม่อยากบอกหรอกเรื่องพวกนี้น่ะ เพราะว่าพลังของนักรบมังกรน่ะอ่อนแอจะตายไป พวกเด็กนรก
Gay!
โทษครับ วรยุทธ์ดาราเป็นวรยุทธ์ที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ความสามารถของพวกเขาจะแตกต่างกันมากระหว่างอัคคีและมังกร พิเศษกว่าทั่วไปหรือเปล่าครับ ส่วนใหญ่แล้วผู้ใช้วรยุทธ์ดาราจะเป็นผู้ที่มีพลังอำนาจของดวงดาว พลังส่วนใหญ่ของเขาจะขึ้นอยู่กับดาวที่เป็นลักษณะเฉพาะตัวที่พวกเขาฝึก ซึ่งพลังนั้นจะทำให้ผู้ฝึกวรยุทธ์ดาราถูกจัดแบ่งพวก เช่นจำพวกการรักษา การเคลื่อนไหวแบบฉับไว หรือในแง่ของพลังจิตก็เช่นกัน ก็แสดงว่าผู้ใช้วรยุทธ์ดาราเป็นพวกที่ไม่ได้อ่อนแอและเป็นผู้ที่แข็งแกร่งเช่นกันนะสิครับ จะว่าอย่างนั้นก็ได้อยู่หรอก แต่ยังไม่ได้มีเท่านี้หรอกนะ ที่จริงเรื่องดารานี้มันก็ผ่านมานานได้แล้วนะ นาน นานในที่นี้หมายถึงอะไรงั้นหรือครับ เพราะในสมัยโบราณผู้ใช้วรยุทธ์ดารานี่แทบจะครองผืนฟ้าผืนสวรรค์ได้เลยนะ แต่เวลาล่วงเลยไปผู้ใช้วรยุทธ์ดาราก็มีจำนวนน้อยลงกว่าเก่ามากด้วย ด้วยการที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็เลยไม่มีตำราสืบทอดวิชาดารา แถมเนื้อหาตำราที่เกี่ยวข้องกับวรยุทธ์นี้ก็ได้ถูกเลือนหายไปตามกาลเวลา ปัจจุบันนี้ผู้ใช้วรยุทธ์ดารามีจำนวนน้อย ซึ่งหากนับตั้งแต่อดีตกาลแล้วล่ะก็ ผู้ใช้วรยุทธ์ดาราคือผู้ที่แข็งแกร่งที่สุดเลยล่ะ ยังเหลือเพียงเจ็ดวันกว่าจะถึงวันทดสอบ หากใครได้เป็นผู้ใช้วรยุทธ์ดาราแล้วล่ะก็คงจะน่าอดสูน่าดู พูดเบาๆหน่อยก็ได้ ไม่งั้นเดี๋ยวก็โดนดีหรอกน่า รู้ดีดีนามามอบซะ เงียบซะ ห้ามงอแง โอ้ย อย่าไปฟังพวกนั้นล่ะ ผู้ใช้วรยุทธ์ดารานั้นแข็งแกร่งอย่างแท้จริง สามารถพลิกฟ้าลงสู่ดินได้อย่างง่ายดาย แต่จงจำไว้ ความแข็งแกร่งส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวรยุทธ์ ความแข็งแกร่งส่วนใหญ่ไม่ได้ขึ้นอยู่กับวรยุทธ์ ขึ้นอยู่ที่ใจของเราจะแข็งแกร่งหรือเปล่านี่แหละสำคัญ เอ๊ะ ยังมีการทดสอบความสามารถเฉพาะตัวตอนเริ่มเข้าเรียนด้วยหรอ ไม่ใช่แค่ทดสอบกายภาพแค่นั้นก็พองั้นหรอ พวกเจ้ารีบเตรียมตัวทดสอบความสามารถตอนแรกด้วยล่ะ ใช้เวลาแค่สองชั่วโมงนิดๆในการทดสอบพรสวรรค์ ไปเตรียมตัวได้เดี๋ยวค่อยมาเจอกัน สิ่งสำคัญกว่านั้นคือใจตัวเองสินะ
Gay!
พวกเจ้าเงียบแล้วฟังข้า วันนี้เป็นวันแรกที่พวกเราได้เข้ามาเรียนในสถาบันดาราสวรรค์ หลายคนต่างมาจากหลายตระกูล และบางคนก็มาจากต่างมณฑล แต่ข้าไม่สนใจหรอกนะ ข้าจะเป็นหัวหน้าของพวกเจ้าเอง ทุกๆเรื่องในที่นี้จะต้องถูกข้าตัดสินใจเท่านั้น มีใครไม่เข้าใจหรือเปล่า
Hey, what happened?
คนอวดดีคนนั้นเป็นใครกันนะ นี่เจ้าไม่รู้จักเขาหรอ เขามีนามว่าเหลียงอยู่ เป็นถึงนายน้อยของตระกูลจันทราทมิฬเชียวนะ ตระกูลของเขาเป็นสุดยอดของเมืองทั้งหมด ตระกูลจันทราทมิฬเป็นพวกชนชั้นสูง นครบรรพชนสวรรค์ก็มีพวกตระกูลเขานี่แหละ ที่เป็นแกนหลักของเมือง หลายๆคนในที่นี้ก็มาจากตระกูลจันทราทมิฬทั้งนั้น คนของพวกตระกูลจันทราทมิฬ เฮ้อ เราก็แค่ลองเชิงดู มีแต่คนหวั่นกลัวตระกูลเราทั้งนั้น ไม่มีใครกล้าแหงนหน้ามองเราเลยด้วยซ้ำ เฮ้อ เจ้าเด็กนั่น ไม่ได้ก้มหน้าทำท่าหวาดกลัวเลยนี่ มันอะไรกัน ฮึม เฮ้อ เงยหน้าขึ้นสิ ดูนั่นสิ เหลียงอยู่กำลังจะทำอะไรล่ะ ใครจะไปรู้ล่ะ ทางที่ดีเราเงียบไว้ก่อนจะดีกว่าก่อนที่จะซวยไปด้วยแบบเนี้ย เจ้ามีอะไรหรือเปล่า เจ้ามีนามว่าอะไร เย่ชิงเหอ ถ้าข้าจำไม่ผิด เจ้าคือชิงเหอเด็กจากตระกูลขนนกสีฟ้าที่อยู่ภายใต้ตระกูลจันทราทมิฬถูกไหม เจ้าได้พบกับนายยังกล้าพูดจาได้วาจาที่ดูหมิ่นแบบนี้ได้ยังไง แม้ว่าเจ้าจะได้รับการยอมรับให้เข้ารับการศึกษาในสถาบันนี้ก็ตาม แต่ตระกูลขนนกสีฟ้าก็ต้องเป็นทาสให้แก่ตระกูลจันทราทมิฬอยู่ดี เจ้าคงรู้ดีนะ ถ้าหากขัดขืนข้าตระกูลขนนกสีฟ้าของเจ้าจะเป็นอย่างไรบ้าง
Gay!
ทาสน่ะ ยังไงก็เป็นได้แค่ทาส ตระกูลขนนกสีฟ้าทุกคนล้วนแล้วแต่เป็นทาสแก่ตระกูลจันทราทมิฬของข้ารุ่นต่อรุ่นต่อไป ใครบอกให้แกลุกขึ้นมาฟะ แกน่าจะปฏิบัติกับบ้านใหญ่อย่างพวกข้าให้ดีๆ ไม่งั้นก็จบไปตั้งนานแล้วเจ้าโง่
Gay!
ออกไปห่างจากเขาเดี๋ยวนี้นะ เหลียงยู ชิวยุนสวรรค์นิรันดร ว่าไงนะ น่าขันสิ้นดี ชิวยุน มันเป็นแค่ทาสของบ้านข้า ตระกูลจันทาทรมิน ตระกูลสวรรค์นิรันดรของเจ้าบางทีก็ไม่ควรมายุ่งกับพวกทาสชั้นต่ำแบบนี้นะ หมอนี่ แม้ว่าเขาจะเป็นส่วนหนึ่งของตระกูลจันทาทรมิน แต่เจ้าก็ไม่สมควรทำแบบนี้ในตอนนี้ เพราะที่นี่คือดาราสวรรค์ การที่เจ้าทำแบบนี้เท่ากับไม่มีตาจะมองดูแล้ว ฮ่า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 อะไรกันอะไรกัน เพียงแค่ข้าหยอกเล่นกับทาสของข้า เจ้าไม่เห็นจำเป็นต้องโมโหฉุนเฉียวขนาดนั้นก็ได้ แค่ทาสคนเดียวแบบนี้ มันจะลืมตาขึ้นได้ยังไง เจ้าก็ลองคิดดูเอาละกัน เฮ้อเหลียงยู
Gay!
เจ้าเป็นอย่างไรบ้าง อันซิวยุน ไม่เท่าไรหรอก ข้ายังไหวอยู่ เอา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 อย่าเสียงดังกันนักสิ แค่ปล่อยให้อยู่เพียงชั่วครู่ เอะอะโวยวายไปได้ มีคนโดนเตะหน้าจมูกแตกกระจายเลยครับ เฮ้ย อาจารย์มา เบาๆสิ เตะเหรอ มีอะไรเกิดขึ้นกันแน่น่ะ เด็กคนนั้นมีเลือด นี่เจ้าน่ะ ใครทำร้ายเจ้ากัน ระหว่างที่ข้าไม่อยู่ พูดมาซะ ระหว่างที่ข้าไปทำธุระ ใครกันที่ทำร้ายเจ้า ลองพูดดูสิ แกจบไม่สวยแน่ ก็จบลงไปแล้วค่ะสำหรับเรื่องเทพยุทธ์แห่งดวงดารา ถ้าชอบก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์ และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำตอนต่อไปด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ